เรื่องของอัคคีภัยเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริง ๆ แต่ว่าการเตรียมพร้อมนี่แหละ คือสิ่งที่จะสร้างความแตกต่างระหว่างหายนะกับความปลอดภัย ในเวลาไม่กี่นาทีต่อจากนี้ เราจะมาสร้างคู่มือเอาตัวรอดจากไฟไปด้วยกันนะครับ เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความพร้อม เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่อาจจะฟังดูแปลกๆ นิดนึง แต่เชื่อเถอะครับว่านี่คือความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดเกี่ยวกับไฟเลยนะ คนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตในกองเพลิงเนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ได้เสียชีวิตเพราะเปลวไฟนะครับ แต่เป็นเพราะว่าสำลักควันพิษเข้าไป สาม เมตรต่อวินาที ฟังดูอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ ลองนึกตามแบบนี้นะครับ ควันไฟเนี่ยมันสามารถลอยขึ้นไปจนเต็มบันไดได้เร็วกว่าที่เราจะวิ่งหนีขึ้นไปซะอีก โอ้โห นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมทุกวินาทีมันถึงมีค่า มีความสำคัญแบบสุดๆ ไปเลย เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะมาค่อยๆดูกันไปทีละส่วน ตามแนวคิดที่เรียกว่าพีระมิดแห่งการเตรียมพร้อม เราจะเริ่มจากฐานเลย คือการทำความเข้าใจศัตรูของเราก่อน จากนั้นก็ไปดูกันที่กรอบป้องกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยวิธีรับมือเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมาครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกของพีระมิดเลย ไฟ ศัตรูที่ไม่เคยหลับ ใช่แล้วครับ การจะเอาชนะอะไรได้เนี่ย เราต้องรู้จักมันให้ดีซะก่อน จุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่า ไฟเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบเดียว แล้วก็ไม่ได้ดับด้วยวิธีเดียวกันทั้งหมดด้วยนะ อย่างถ้าเราเอาน้ำไปสาดใส่ไฟที่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร หรือที่เรียกว่าไฟประเภท C เนี่ย โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะครับ สถานการณ์อาจจะแย่ลงไปอีก เพราะฉะนั้นการรู้ว่าไฟเกิดจากอะไร ไม่ว่าจะเป็นไม้ กระดาษ น้ำมัน หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วต้องใช้วิธีไหนดับเนี่ย ถือเป็นด่านแรกของการรับมือที่ถูกต้องเลยครับ เรื่องของเวลาสำคัญมากจริง ๆ ครับ ดูตรงนี้นะครับ เรามีเวลาแค่ช่วง สี่ นาทีแรกเท่านั้นเอง ที่จะพอควบคุมไฟได้ด้วยอุปกรณ์ง่าย ๆ ที่เรามี ผลจากนั้นไปแล้วเนี่ย อุณหภูมิมันจะพุ่งสูงขึ้นแบบรวดเร็วมาก จนไฟมันจะลุกลามเกินกว่าที่เราจะเอาอยู่แล้วครับ พอเรารู้แล้วว่าไฟมันลุกลามเร็วขนาดไหน ก็น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่การสู้กับมัน แต่คือการไม่ให้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรกเลยต่างหาก และนี่ก็คือฐานของพีระมิดของเราครับ การป้องกันหรือเกราะที่ดีที่สุดของเรานั่นเอง หลักการพวกนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่าแค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการจัดบ้านให้เป็นระเบียบ ไม่มีของรกๆ วางเกะกะเนี่ย มันก็เหมือนเราไปกำจัดเชื้อเพลิงชั้นดีออกไปเลยนะ หรือการที่เรายอมเสียเวลาไปเช็คสายไฟเก่าๆบ้าง ก็อาจจะช่วยป้องกันโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าการป้องกันเนี่ยมันคือเรื่องของการใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ รอบตัวเรานี่เอง ทีนี้ลองนึกถึงชีวิตประจำวันของเรากันดูนะครับ เคยบ้างไหมครับ ที่จุดธูปจุดเทียนทิ้งไว้ แล้วก็เดินไปทำอย่างอื่น หรือเสียบกาน้ำร้อนทิ้งไว้จนลืมไปเลย พฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะมองว่า เอ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ นี่แหละครับ คือสาเหตุอันดับต้นๆ ของไฟไหม้ในบ้านเลยนะ แค่เราปรับนิสัยนิดเดียว ก็สร้างความปลอดภัยให้เราได้อีกเยอะเลยครับ แต่ถึงแม้เราจะป้องกันดีแค่ไหนก็ตามนะครับ อุบัติเหตุมันก็ยังเกิดขึ้นได้เสมอ และเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย การตัดสินใจในไม่กี่วินาทีแรก คือตัวชี้วัดเลยครับ นี่คือส่วนยอดของพีระมิดแล้วครับ การรับมือเมื่อเกิดเหตุ พอเห็นไฟปุ๊บ สิ่งแรกที่ต้องทำในเสี้ยววินาทีเลยก็คือ ประเมินสถานการณ์ครับ ไฟมันใหญ่แค่ไหน ถ้าเป็นแค่ไฟเล็กๆ ในกระทะอ่าเราอาจจะยังพอใช้ถังดับเพลิงคุมได้ แต่ถ้าเห็นแล้วว่าไฟมันเริ่มลาม สิ่งที่ต้องทำทันที ไม่ใช่การวิ่งหาน้ำนะครับ แต่คือการตะโกนบอกให้ทุกคนรู้ แล้วรีบหาทางหนีออกมา การตัดสินใจตรงนี้สำคัญกว่าทุกอย่างเลยครับ แล้วถ้าตัดสินใจแล้วว่า โอเค ไฟยังเล็กพอจะสู้ไหว ให้จำหลักการใช้ถังดับเพลิงง่ายๆ สี่ขั้นตอนนี้ไว้นะครับ คือ ยกออกมา ดึงสลัก จับหัวฉีด เล็งไปที่ฐานของไฟนะ ไม่ใช่ที่เปลวไฟ แล้วก็กดไกด์ฉีดเลย การที่เราจำลำดับง่ายๆ แบบนี้ไว้ในหัวเนี่ย จะช่วยให้เราไม่ลน ไม่ตื่นตระหนกตอนที่ต้องใช้งานมันจริง ๆ ครับ แต่ในกรณีที่ไฟมันใหญ่เกินกว่าจะคุมได้แล้ว ให้ลืมเรื่องดับไฟไปเลยครับ ทรัพย์สินของนอกกาย เดี๋ยวหาใหม่ได้ แต่ชีวิตเราหาใหม่ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ภารกิจเดียวที่เหลืออยู่ ก็คือการหนีออกมาให้ปลอดภัยที่สุด ขั้นตอนพวกนี้นะครับ เปรียบเสมือนแผนที่นำทางเราไปสู่ความปลอดภัยเลย ก่อนจะเปิดประตูทุกครั้ง ใช้หลังมือแตะที่ลูกบิดประตูก่อน ถ้าร้อนจี๋เลย แสดงว่าข้างนอกนั่นไฟแรงมาก ห้ามเปิดเด็ดขาด ให้หาทางอื่น แล้วก็หาผ้าชุบน้ำมาปิดจมูกปิดปากไว้ เพื่อกรองควันพิษ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ให้หมอบคลานต่ำเข้าไว้ เพราะอากาศดีๆ ที่ยังพอหายใจได้จะอยู่ใกล้พื้นที่สุด และเมื่อออกมาข้างนอกได้แล้ว ย้ำเลยนะครับ ห้ามกลับเข้าไปข้างในเด็ดขาด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม และถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น คือไฟมันลามมาติดเสื้อผ้าเรา ให้ท่องคาถานี้ไว้เลยครับ เป็นคาถาสั้นๆ ง่ายๆ แต่ช่วยชีวิตได้จริง ๆ หยุด ล้มตัวลง แล้วก็กลิ้งตัวครับ เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปหลายอย่างเลยนะ ตั้งแต่การป้องกันไปจนถึงวิธีหนีไฟ แต่ทีนี้คำถามคือ เราจะสรุปทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นหลักการง่าย ๆ ที่จำได้ขึ้นใจ แล้วก็นำไปใช้ได้ทันที ได้ยังไงกันนะ หัวใจของความปลอดภัยทั้งหมดเนี่ยจริง ๆ แล้วมันอยู่ในหลัก สาม ปอง่าย ๆ นี่เองครับ ปอแรกคือ ปลุกจิตสำนึก คือให้เรารู้ตัวอยู่เสมอว่าอันตรายมันอยู่รอบตัวเราได้ ปอที่ สอง คือประเมินความเสี่ยง มองหาเลยครับว่าตรงไหนในบ้านในที่ทำงานของเราที่มันเสี่ยง และปอสุดท้ายก็คือ ปรับปรุงให้ปลอดภัย เมื่อเจอความเสี่ยงแล้วก็ลงมือแก้ไขมันซะ ลองเอาหลัก สาม ปอนี้ไปลองสำรวจรอบๆ ตัวเราดูนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ข้อคิดที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่แค่คำพูดที่ว่าอุบัติเหตุป้องกันได้ แต่เป็นคำถามที่เราควรจะถามตัวเองมากกว่าครับว่า หลังจากที่ได้ฟังทั้งหมดนี้แล้ว เราจะลงมือเปลี่ยนแปลงอะไรเล็ก ๆ น้อยๆสักหนึ่งอย่างในวันนี้เลย เพื่อป้องกันไม่ให้อุบัติเหตุนั้น มันเกิดขึ้นกับเราและคนที่เรารัก